ค่ะสวัสดีค่ะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะรวมถึงที่รับชมรับฟังอยู่ทางไลฟ์สดด้วยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะจะแถลงถึง ความคืบหน้าของในเรื่องสำคัญที่สื่อมวลชนและประชาชนให้ความสนใจนะคะแต่ว่าก่อนอื่นในในในช่วงแรกนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องคดีลักลอบนำหมูเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักรสั้นๆนิดนึงนะคะเป็นอ่า เป็นความคืบหน้าล่าสุดในช่วงเมื่อเช้านี้นะคะเมื่อเช้านี้ทางคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยค่ะได้มีการเชิญตัวแทนกรมศุลกากรตัวแทนกรมปศุสัตว์ตัวแทนท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ตัวแทนสมาคมสุกรแห่งชาตินะคะมาประชุมเพื่อพิจารณาทำลายหมูเถื่อนนะคะซึ่งในผลการประชุมในครั้งนี้นะคะก็ที่ประชุมมีมติให้มีการทำลายเนื้อสุกรแช่แข็งในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนที่ศูนย์ปศุสัตว์ประจำจังหวัดสระแก้วนะคะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของเรื่องของการลักลอบนำหมูเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักรนะคะแล้วก็สำหรับประเด็นที่เรียนเชิญทางสื่อมวลชนมาวันนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการสืบสวนเครือข่ายบริษัทกำนันนกนะคะที่อาจเข้าข่ายการฮั้วประมูลนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายจากทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลนะคะให้มาแถลงถึงความคืบหน้าในวันนี้นะคะพร้อมทั้งได้เชิญทางร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิดังใสนะคะผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐนะคะมาให้ข้อมูลในรายละเอียดสำหรับประเด็นนี้ด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะก็ได้มีข้อสั่งการมาให้ทางกรมเนี่ยดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ตามกรอบอำนาจหน้าที่นะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนทางท่านอธิบดีจึงได้สั่งการให้ทาง กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐนะคะสืบสวนในเรื่องนี้ตามกรอบอำนาจหน้าที่นะคะก็เดี๋ยวขอให้ทางท่านผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐได้ให้รายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ
ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็สืบเนื่องนะครับก็จากที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับก็ท่านอธิบดีก็ เล็งเห็นความสำคัญเนื่องจากว่ามีทางท่านสื่อมวลชนแล้วก็ตัวประชาชนทุกท่านนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับจึงได้แจ้งให้ผมเนี่ยช่วยชี้แจงทีเพราะว่าก็มีท่านสื่อมวลชนในโทรหาบ่อยบ่อยครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อมูลมันก็จะ คือตอนผมทำข้อมูลนะนะมันก็จะมีข้อมูลมาเรื่อยๆบางคนก็ได้ไปเป็นข้อมูลแล้วจะเกิดความคลาดเคลื่อนนะครับก็เลยจะให้ชี้แจงในวันนี้ทีเดียวกันครับก็สืบเนื่องมาจากนี้นะครับโครงสร้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษคนก็ไม่รู้จักกองคดีการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือที่เรียกว่ากองฮั้วประมูลนะครับจริงๆเราทำคดีนี้มานานแล้วนะครับตั้งแต่สี่เจ็ดแล้วก็มีสำคัญก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่า อาจจะเป็นว่าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่เป็นที่ เป็นที่สาธารณะสนใจนักนะครับก็ต้องขอบคุณกำนันนกนะครับทำให้คนรู้จักกองฮั้วประมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตั้งแต่เราก็สืบสวนมานะครับก็จากนั้นนะก็ให้เราดำเนินการสืบสวน ผมก็ได้มีการกำหนดเครือข่ายของเขานะครับก็ทราบว่าเขามีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการรับงานของรัฐเนี่ย หลักๆอยู่สองบริษัทนะครับคือปปพัฒนาง่ายๆนะครับปพัฒนากับปกนกนะครับตอนนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยที่เราตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดทั้งกรมบัญชีกลางทั้ง ดี จี เอ ก็คือสถาบันพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์นะครับของรัฐแล้วก็ในตัวของ แอค ก็คือศูนย์ต่อต้านการทุจริตของภาคเอกชนรวมกันนะครับตอนนี้เราพบแล้วครับว่ามีโครงการที่เขารับงานจากรัฐไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการนะครับเป็นมูลค่าณเวลานี้นะครับ มูลค่าจะอยู่ที่ งบประมาณเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านโดยประมาณนะครับแล้วก็ที่ทำสัญญาจริง หกพันเก้าร้อย ล้านนะครับและภายหลังการดำเนินการทีนี้เราก็มาดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็คือกองหัวเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่ต้องดำเนินการสืบสวนคดีการความผิดกับเรื่องฮั้วประมูลเนี่ยนะครับที่มีมูลค่าตั้งแต่สามสิบล้านขึ้นไปนะครับเราจึงมาตรวจสอบโครงการทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า โครงการนี่แหละ หนึ่งห้าสี่สี่นะครับก็จะพบว่าปกนกเนี่ยเป็นโครงการตั้งแต่สามสิบล้านขึ้นไปในสองโครงการ นะครับโครงการในส่วนของกรณีปพัฒนาเนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดโครงการนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้มาตรวจสอบนะครับมาวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นก็พบเห็นข้อพิรุธสงสัยที่อย่างกรณีเร่งด่วนคืออย่างที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับคือสองโครงการก็คือโครงการสร้างทางหลวงนะครับที่ทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าต่อเนื่องสาม สามเจ็ดหกละเอียดหนึ่งก็เป็นสามล้วนๆนะครับก็จะมีมูลค่าในงบประมาณทั้งหมดสามร้อยห้าสิบล้านกับสามร้อยล้านนะครับอันนี้เรารับเรียบร้อยแล้วนะครับการดำเนินการก็ดำเนินการสืบสวนต่อเนื่องนะครับก็มีข้อมูลระดับค่อนข้างดีเนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีชาวบ้านนะครับก็จะมีประชาชนซึ่งอยู่ในกลุ่มของผู้ซื้อซองนะครับก็ได้แจ้งข้อมูลทางลับมาที่เราก็ไม่อยากเปิดเผยข้อมูลแต่อยากให้ข้อมูลในทางลับว่ามันมีการกระทำเช่นนั้นจริงนะครับเราก็รับข้อมูลมาแล้วก็ยอมรับว่าเราก็จะไม่เปิดเผยแล้วก็ก็ได้ดำเนินการนะครับมีข้อพิรุธสงสัยหลายอย่างซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดที่เป็นสมยอมราคากันได้เพราะฉะนั้นแล้วในท่านอธิบดีก็เรียกผมไปกำชับเร่งรัดนะครับว่าให้ดำเนินตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่านใหม่นะครับซึ่งให้เน้นย้ำเรื่องการจะนำ ความยุติธรรมเป็นตัวตั้งสร้างสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นได้จริงและสามารถปราบปรามผู้มีอิทธิพลแล้วก็เจ้าที่ของรัฐก็อย่าไปเป็นเสาค้ำยันให้กับผู้มีอิทธิพลซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นผู้ส่วนผลที่มันอยู่ในหน้าที่ของเราโดยตรงแต่กรอบอำนาจหน้าที่ของเราทำได้ก็คือสามสิบล้านแล้วก็จะทำในกรอบนี้ก่อนก็หมายว่าจะทำทั้งหมดเนี่ยก็คือยี่สิบโครงการเป็นลำดับแรกแล้วก็ในส่วนที่เดินคล้ายๆว่าเป็น role model ก่อนก็คือจะเป็นสองโครงการแรกก่อนซึ่งจะ ให้คำมั่นว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะรับเป็นคดีพิเศษได้ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการกองนะคะที่ได้ให้ข้อมูลในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็หลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ดำเนินการสืบสวนแล้วเนี่ยเราก็ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะจากทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางภาคเอกชนนะคะก็ สำหรับประชาชนนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีเบาะแสในเรื่องนี้หรือว่าพบเห็นการกระทำความผิดก็สามารถแจ้งข้อมูลมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษได้นะคะ ค่ะ ทางสื่อมวลชน
ครับ
มีประเด็นสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
พอจะมีสักหนึ่งโครงการหรือที่ตรวจสอบมาค่ะพอจะมีโครงการไหนที่เห็นเริ่มเห็นความผิดชัดเจนบ้างไหมคะ
เรื่องผิดชัดเจนนะครับก็อย่าอย่าบอกว่าผิดเนาะหรือว่าชัดเจนเอ่อเรื่องเข้าข่ายก็คือเป็นเรื่องโครงการเรื่องสร้างถนนนั่นแหละก็ที่
เอ่อเริ่มเข้าข่ายความผิด
สามจุดห้า นะของกรมทางหลวงใช่ไหมครับที่มีตั้งวงงบประมาณไปที่สามร้อยล้านนะครับราคากลางอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบล้าน ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการ ประมูลกันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบล้านซึ่งเป็นราคาที่ต่ำค่อนข้างมากที่เขาเรียกว่าฟันราคา นั่นแหละนะครับก็จะเป็นเบื้องต้นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นข้อพิรุธเวลาเราทำงานเราจะเห็นแล้วละมันก็เริ่มมีกลิ่นแปลกๆเราก็จะเข้าไปดำเนินการ หนึ่งทั้งสองโครงการนี้ใกล้เคียงกันเพราะว่าเป็นคนที่ได้งาน ได้งานเป็นกลุ่มเดียวกันและกลุ่มที่มาซื้อซองจำนวนมากๆเนี่ยนะก็จะเป็นกลุ่มใกล้ๆเคียงกันและเมื่อเช้ามีหนึ่งในนั้นก็ยังไม่ได้เล่าให้ฟังก็คือเมื่อเช้าก็มีหนึ่งในผู้ซื้อซองเราก็ไปค้นมาแล้วแต่ยังไม่ได้แจ้งนะครับก็คือเบื้องต้นมันเป็นเรื่องความลับซึ่งมีการแจ้งข้อมูลเราว่าหนึ่งในซื้อซองนี้อาจจะได้รับผลประโยชน์อะไรเมื่อเช้าไปค้นมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวได้หลักฐานอะไรก็จะได้ดำเนินการแจ้งต่อไปโดยเร็วนะครับ
แสดงว่ากำนันนกไม่มีอิทธิพล คือกำนันนก บริษัทของตัวเองแล้วยังมีของซองเครือข่ายอื่นๆ เวลาประมูลด้วยอย่างนี้ถูกไหม
คืออย่างนี้ครับเวลา เล่าให้ฟังเนาะคือลักษณะของการเขาเรียกว่าผู้จัดงบประมูลใช่ไหมครับเขาจะมีเหมือนลักษณะเหมือนมีแตกแยกสาขาซึ่งแยกกันในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดก็จะมีกลุ่มของใครของมัน ซึ่งอาจจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเข้าใจซึ่งอาจจะเกี่ยวพันกับนักการเมืองหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่จังหวัดนั้นจะมีขีดความสามารถขนาดไหนที่เราดำเนินคดีอยู่ก็เขาก็จะมีการแยกกันอย่างนี้แหละซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็จะต้องมีลูกมือนะครับเขาคงไม่ทำเองหรอกก็อาจจะมีลักษณะเหมือนลูกน้องเหมือนคุณหน่องเหมือนอะไรเงี้ยเป็นมือเป็นไม้เป็นอะไรซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะไปข่มขู่คุกคามไม่ให้คนเข้ามาซึ่งณสมัยโบราณเล่าให้ฟังก็ได้ว่าวิธีการฮั้วมูลสมัยโบราณเนี่ยปีสองห้าสี่สองนะครับที่มีการจำได้ไหมครับที่ว่าเราไปซื้อซองอ่ะก็จะมีทหารมีอะไรไปกีดกันด้านหน้าแล้วก็จะอุ้มคนที่จะไปซื้อซองไปประมูลราคาดึงออกมาอย่างนี้แหละเรียกว่ามูลเพราะฉะนั้นคนที่ทำคดีนี้ครั้งแรกของประเทศก็คือท่านรัฐมนตรีทวีนะครับสมัยที่อยู่กองปราบอันนั้นเป็นคือหัวสมัยโบราณ แต่ว่าในหัวในปัจจุบันนี้ก็คือว่าเขาเปลี่ยนเป็นระบบ e-bidding e-bidding ก็คือว่า ทุกคน นะครับคนที่ซื้อซองก็จะคีย์เข้าไปในระบบ แล้ววันที่จะกำหนดวันที่จะต้องไป e-bidding กันก็หมายว่าไปเสนอราคาใช่ไหมฮะก็จะเป็นวันเดียวกันแล้วก็จะเข้าไป e-bidding กันอยู่ไหนก็ได้นะไม่ต้องอยู่อยู่ที่บ้านก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนไปซื้อซองเนี่ยมันไม่มีทางที่ทุกคนจะต้องรู้ นั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการรับรู้ได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีเครือข่ายที่เขารู้ได้ยังไงในเรื่องของการเข้าไปซื้อซองพอเขารู้ว่าใครซื้อซองเนี่ยเขาก็ต้องไปดำเนินการในการจัดการ บล็อกไว้จะบล็อกด้วยวิธีการไหนนี่เรายังไม่ทราบส่วนวิธีการบล็อกของเขานั่นก็เพราะว่าในโครงการนี้มันมีทั้งหมดสามสิบสองคนที่ไปยื่นใช่ไหมครับแล้วก็มา bidding จริงแค่สามรายแบบนี้ คล้ายๆเอ้าแล้วหายไปไหนหมดเงินก็ซื้อแต่ไม่ไปเพราะฉะนั้นวิธีการเราก็เลยบอกสอบไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องว่าในวันที่เราจะเรียกมาในสัปดาห์หน้านะครับก็ถ้าท่านให้ข้อมูลเป็นประโยชน์เนี่ยรับรองได้ว่าท่านจะได้เป็นพยาน นะครับแต่ท่านให้การไม่เป็นประโยชน์นี่ท่านก็จะไป สมยอมกับเขานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ตรวจแค่ว่าเรียกคำให้การของท่านเราก็จะมีเรื่องการตรวจเส้นทางการเงินต้องดู ทุกบริบทนะครับเบอร์โทรศัพท์สถานที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นรูปแบบของหัวก็จะยากตรงนี้แหละครับนิดนึงครับ
จะต้องมีการตรวจสอบ เจ้าของโครงการรัฐนั้นๆด้วยไหมครับในในการในการประมูล e-bidding ต่างๆนะครับว่าเขาเขามีส่วนรู้เห็นกับบริษัทที่เข้ามาประมูลด้วย
อ๋อใช่ครับต้องต้องดูเพราะว่าอย่างนี้เพราะข้อหาเขานี่ข้อหาคือการสมรู้ร่วมคิดนะถ้าพูดภาษาว่าเราคือฮั้วกันแต่ว่าถ้าเกิดกรณีความผิดของเขาจะมีสองส่วนส่วนแรกคือสมยอมกันทำให้รัฐขาดทุนนะพูดง่ายๆนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่มาเพราะเขาได้รับผลประโยชน์ รับหรือรับรับผลประโยชน์จากการที่คู่กรณีอีกกรณีหนึ่งเนี่ยคนที่ไปข่มขู่เขาเนี่ยคนนี้ก็จะมีความผิดด้วยซึ่งเป็นคนละมาตรากันและก็เป็นความผิดแตกต่างกันโทษต่างกันคนข่มขู่นี่ คนที่ข่มขู่เขาจะมีโทษมากที่สุด ต้องตรวจสอบให้ให้ครบทุกวงรอบครับ
เรา เราเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับสองโครงการนี้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับเพราะว่าในส่วนของกรมสอบสวนจะรับเฉพาะในส่วนของกรณีของผู้มีอิทธิพลนะครับกับตัวที่คนร่วมกระทำผิดอย่างเดียวนะครับส่วนเจ้าที่ของรัฐตอนนี้ยังไม่ปรากฏคือถามว่ามีไหมเดี๋ยวนี้เราภาพรวมดีกว่าบางโครงการก็มีนะเจ้าหน้าที่บางโครงการก็ไม่มีไม่ใช่ว่าทุกโครงการในประเทศเนี่ยเป็นแสนล้านต่อปีเนี่ยเจ้าที่จะไปรู้หมดทุกเรื่องก็ไม่น่าใช่แต่เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ยังไม่ปรากฏเช่นนั้นนะครับ
บริษัทเนี้ยครับเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นของกรมทางหลวงอย่างเดียวไหมครับหรือว่าส่วนใหญ่เป็นของกรมทางหลวงไหมครับ
ไม่นะ เนี่ยเนี่ยดูมีชาร์ตให้นะไม่มีนะกรมทางหลวงก็มีบางส่วนแต่ว่ากระทรวงคมนาคมอาจจะเป็นไปได้ว่ากระทรวงคมนาคมเขาอาจจะมีงบประมาณได้มากหน่อย เพราะแล้วงบตัวนี้ที่เขาได้ทั้งหมดนะ เงินเงินทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกพันเก้าร้อย ล้านโดยประมาณเนี่ยนะครับที่เงินทำสัญญานะแล้วก็งบประมาณเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเนี่ยในตัวที่เขาได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครปฐม นะครับ ก็คือส่วนเล็กส่วนน้อยก็อยู่จังหวัดอื่นเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าเครือข่ายของเขาส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นั่นครับ
ผอคะในส่วนของตัวบริษัทที่เขาไป ยื่นซื้อซองแต่ว่าวัน pre-bidding ไม่ไปเนี่ยค่ะ ตรงนี้พอจะมีการออกหมายเรียกพยานให้เข้ามาให้ปากคำ
ออกไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผู้ที่ข้องจะมาอาทิตย์หน้า
แล้วก็ดู จะดูในเรื่องความสัมพันธ์ไหมคะว่าทำไมถึงเข้าไปฮั้วประมูลในโครงการดังกล่าวแล้ววันจริงไม่มาการตรวจสอบเส้นทางการเงินหรือตรวจสอบต่างๆเนี่ยค่ะ
ดูครับดูทั้งหมดเลยเพราะว่ามัน มันอย่างที่ทางท่านนักข่าวถามมาแล้วว่าอยู่ดีๆใช่ไหมเขาไปยื่นเหมือนเราเนี่ยพูดง่ายๆถ้าเราต้องการไปซื้อซองแล้วทำไมพอถึงเวลาเราไม่ไปยื่นทำไมยื่นหนึ่งถ้าเราไม่ผ่านก็อีกเรื่องนึงนะถ้าผ่านว่าคุณสมบัติไม่ผ่านนี้ก็ไม่เป็นไรก็จบไปหรือท่านถูกข่มขู่นี่ก็ต้องบอกเราใช่ไหมถ้ากลุ่มข่มขู่แล้วเขาไม่ได้ผลประโยชน์ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าเขาก็จะเป็นพยานให้เราได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะเอาบริบทอื่นรวมกันด้วยอย่างที่น้องพูดว่าจะทำความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันไหมซึ่งมันมีในนั้นจริงๆว่าเป็นบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันซึ่งเขาตั้งขึ้นมาอย่างเช่นมีโครงการอย่างนี้สองบริษัทปกตินะครับการฮั้วมูลเขาจะไม่ให้คนที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันไปยื่นนะแต่มันมีโครงการเนี่ยความเกี่ยวข้องเขาก็ไปยื่นด้วยกันปกติมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับที่เราเห็นพฤติการไงเราเลยต้องรีบรับเพราะว่าอ๋อมันมีข้อมูลเช่นนี้จริงๆครับ
อย่างอย่าง
เบื้องต้นห่วงห่วงแรกค่ะจะเป็นชุดของโครงการไหนก่อนคะระหว่างปีงบหกศูนย์หรือว่าหก
เรียกมาพร้อมกันเลยครับแต่อยู่ในระหว่างวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ
ทั้งหกสิบห้าแห่งเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหกสิบห้านี่ผู้ยื่นใช่ไหมแต่ว่าที่เรียกมาจริงอย่างละยี่สิบเก้าเพราะว่ามันตัดของเขาด้วยไงพวกที่มาอี bidding เราไม่เรียกเพราะว่าคนที่มา bidding เนี่ยเราจะเป็นอีกอีกจะอีกโซนหนึ่งซึ่งอาจจะอยู่ใน red zone นะครับ
ขออนุญาตอย่างบริษัทใหญ่ๆที่เมื่อเช้านี้ไป ค้นเพิ่มครับที่ทางตำรวจไปค้นเพิ่มครับแล้วก็รับโครงการของทางหลวงเนี่ยมูลค่าเยอะมากเป็นระดับหลักพันล้านอันนี้อยู่ในส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับทางเครือข่ายของกำนันนกด้วยไหมครับ
ครับ เอ่อเมื่อเช้าไม่ได้ตามข่าวเป็นบริษัทอะไรเอ่ย
บริษัทเอ่อ ที่รับโครงการทางหลวงเอ่อมอเตอร์เวย์ไปลงกาญจนบุรี
ประทานโทษพอดีไม่ได้ดูนะครับแต่ว่าแต่ว่าอย่างนี้แต่ว่าถ้าถ้าตำรวจเขาไปค้นผมไม่แน่ใจว่านะข้อมูลของตำรวจเราเราอาจจะไม่เหมือนกัน
ธงชัยเจริญ
อ๋อมีมี
ก่อสร้างสองห้า
มีอยู่ในนั้นก็เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเน้นอยู่ในนั้นนะครับอยู่ในทั้งสองโครงการที่เราพูดถึงเมื่อกี้ ก็ค่อนข้างตรงนะครับค่อนข้างตรงในที่ทางตำรวจเขาทำ
เบื้องต้นมีแจ้งเบาะแสเรื่องการข่มขู่ของผู้
มีแล้วครับ
ต่าง
มีแล้วแล้วค่อนข้างได้มาเรียบร้อยแล้วเราได้ข้อมูลแล้วก็ตรวจแล้วปรากฏจากฐานข้อมูลที่เรามีตรงกันนะครับก็จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมาอยู่
มีแจ้ง
พอสมควร
ข่มขู่ลักษณะไหนอะคะ
ก็ ข่มขู่มันก็คือแบบเขาก็จะพูดทำนองว่าอะไรไม่ให้ไปอ่ะเวลาเขาพูดนะนะเขาพูดง่ายๆเราก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าอันนี้ของ